ชายที่ปรากฏอยู่ในภาพรายนี้กำลังถูกตำรวจนครบาลปทุมวันรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับในข้อหาลักทรัพย์ หลังจากผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของร้านพลอยย่านประชาชื่นเข้าแจ้งความเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าถูกชายคนดังกล่าวสลับบุษราคัมหรือพลอยสีเหลืองน้ำหนัก สิบเจ็ด กะรัตมูลค่ากว่า สี่แสน บาทไป ผู้เสียหายเล่าว่าคนร้ายเข้ามาทำทีขอดูพลอยอยู่บ่อยครั้งก่อนจะอ้างมีร้านจิวเวลรี่ย่านปทุมวันต้องการซื้อพลอยและรับอาสาเป็นคนเดินพลอยให้ก่อนที่ผู้เสียหายจะกลับมาพบว่าพลอยของร้านถูกสลับกลับมาเป็นพลอยปลอม
ถามผมบอกว่าเอออยากจะขายไหมผมก็โอเคถ้าถ้าถ้าจะขายก็ก็ก็ไม่มีปัญหาถ้าคุณมีลูกค้าเขาก็บอกว่า เขามีลูกค้าที่ต้องการพลอยประมาณขนาดเนี้ยไซส์ประมาณขนาดเนี้ยเขาบอกเออผมว่าจะจะจะชวนแบบให้ให้ไปขาย ร้านนี้ อ่ะโอเคเราก็ได้นัดกันก็ส่งของให้เขา แต่ก็อยู่ในรัศมีที่อยู่ในสายตาก็คือประมาณสักห้าหกเจ็ดเมตรเนี่ยคือเราก็รู้อยู่เขาก็ได้ได้ได้นำพลอยเม็ดที่เราส่งให้เนี่ยไปเสนอร้านนั้นจริงๆก็ประมาณสักสิบนาทีนิดๆนะฮะก็ช่วงเวลานั้นคือช่วงห่อเสร็จปุ๊บเขียนราคาเสร็จเรียบร้อยเขาต้องเอาพลอยเม็ดนี้กลับคืนมาให้เจ้าของแต่ว่าร้านนั้นส่งคืนให้กับเซลล์คนนี้ คนนี้ได้ทำการเปลี่ยนพลอย โดยการเอาของจริงเก็บไว้กับตัวเขาแล้วเอาของปลอมส่งให้กับ เจ้าของ
นายกสมาคมเพชรพลอยเงินทองแห่งประเทศไทยระบุว่าการสลับพลอยเกิดขึ้นบ่อยครั้งโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครและจันทบุรีทำให้ต้องเปลี่ยนวิธีการห่อพลอยจากที่เคยใช้กระดาษขาวห่อพันด้วยเทปกาวลงชื่อและราคาได้เปลี่ยนมาใช้พลาสติกใสโดยทั่วไปร้านจิวเวลรี่จะไม่รับซื้อพลอยที่ไม่มีใบรับรองมาตรฐานจากสถาบันเพื่อป้องกันการหลอกจำหน่ายพลอยปลอม
คือจริงๆแล้วปัญหาอยู่ที่ว่าพลอยนะฮะถ้าเป็นเม็ดที่มีมูลค่าสูง ส่วนมากถ้าจะมีการซื้อขายเนี่ยปกติถ้าต้องใช้ความชำนาญในการดูถ้าตัวเองไม่แน่ใจก็อาจจะเม็ดเนี่ยเป็นเม็ดกลางไปที่สถาบันอัญมณีใช่ไหมฮะ เอ จี ไอ เอ ใช่ไหมให้เขาพิสูจน์ว่าพลอยเม็ดเนี่ย ปลอมหรือไม่ปลอม
สำหรับคนร้ายรายนี้ตำรวจเตรียมตั้งข้อหาในคดีลักทรัพย์พร้อมแจ้งเตือนผู้ที่รับซื้อบุษราคัมเม็ดดังกล่าวไปจะถูกตั้งข้อหารับซื้อของโจรทั้งนี้ผู้ที่พบเห็นชายคนดังกล่าวสามารถแจ้งเบาะแสคนร้ายได้ที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไป วาทินีนนทิจันทร์ข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน
อ๋อจริงๆเรื่อง